สวัสดีครับชายโอม channel ยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกท่านนะครับ เรามาดูหวยลาวพัฒนาของงวดที่แล้วนะครับ ผลรางวัลที่ออก 0188 ของเราเข้าเด่น 8 นะครับ แตก 2 ตัว 88 นะครับ งวดนี้เรามาดูกันต่อนะครับ งวดวันที่ 15 เด่นของเรารอบนี้ได้ 9 กับ 0 นะครับ ส่วนตัววินนะครับ วินคู่กับเด่นนะครับ 4 7 9 1 3 8 นะครับ เราก็จะมาจับคู่ได้ทั้งหมด 12 คู่นะครับ มี 94 97 99 91 93 98 นะครับ ส่วนเด่น 0 นะครับ ก็จะมี 04 07 09 01 03 และก็ 08 นะครับ มีทั้งหมด 12 คู่ ส่วนตัวเน้นนะครับ ของเรารอบนี้มี 6 คู่นะครับ ตัวเน้นๆก็จะมี 97 91 98 07 01 และก็ 08 นะครับ ทั้งหมดมี 6 คู่ ส่วนตัวเน้นงบน้อยนะครับ แต่ความเสี่ยงสูงนะครับ ก็จะมี 91 19 นะครับ 97 79 01 10 แล้วก็ 0770 คือตัวกลับด้วยนะครับ มีทั้งหมด 4 คู่นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ แอดก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมนะครับ และกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญไม่ลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ แอดก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ